สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ Catcycling ก็ตั้งใจนะคะ ย่างหมูสะเต๊ะจำนวนหนึ่งก็มาใส่บาตรก็ตั้งใจว่าจะมาที่นี่ให้ทันเวลาที่พระจะรับ ฉันเพลนะคะ วันนี้ Catcycling ก็มาทัน แต่ก่อนอื่นขอ ขอเก็บภาพเป็นที่ระลึกก่อนนะคะว่า ความตั้งใจของ Catcycling นั้นแรงกล้าขนาดไหน ที่ผ่านมาไม่ได้นอนเลยนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมา แล้วก็ทำของทำอะไรให้เสร็จแล้วก็ย่างแต่เช้ามืด ที่เห็นนี้นะคะ ก็เป็นหมูสะเต๊ะจำนวนหนึ่ง ซึ่ง ทั้งหมดก็คือเจ็ดชุดนะคะ Catcycling ทำมาเจ็ดชุดนะคะ ก็ ให้พระได้ฉันได้ทันเวลานะคะ เดี๋ยว Catcycling รีบเข้าไปก่อนนะคะ ยังไงก็ได้บุญร่วมกันนะคะ เพื่อนๆอนุโมทนาร่วมกันนะคะ Catcycling ทำด้วยความแบบตั้งใจแรงกล้าเลย นะคะ
เสียงกลองดังขึ้นนะคะ ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา เป็นสัญญาณว่าได้เวลาพระฉันเพลแล้วนะคะ Catcycling ถวายหมูสะเต๊ะให้พระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีความอิ่มเอิบใจนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนได้รับบุญรับกุศลอนุโมทนาร่วมกันนะคะ Catcycling ประสบความสำเร็จทางด้าน การทำหมูสะเต๊ะนะคะ ก็เลยแต่ว่ายังไม่รวยนะคะ แต่ว่าได้เท่านี้ก็โอเคแล้ว ก็ทุกๆที่นะคะที่ Catcycling ไปฝากฝีมือไว้นะคะ ก็ได้รับเสียงตอบรับชื่นชมกัน ทุกๆครั้งเลยนะคะ สถานที่แห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่เช่นกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ